สวัสดีค่ะ วันนี้สคบขอเสนอสาระเกี่ยวกับผู้บริโภคเรื่อง รู้จักแชร์ลูกโซ่ก่อนตกเป็นเหยื่อ ปัจจุบันแชร์ลูกโซ่ได้พัฒนารูปแบบกลโกงมากยิ่งขึ้น มีการแอบอ้างธุรกิจที่มีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย หรือธุรกิจแบบใหม่มาหลอกลวงให้ผู้บริโภคหลงเชื่อ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจเกิดการชะลอตัว กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้จะโฆษณาชักชวนให้ผู้บริโภคนำเงินมาลงทุนในธุรกิจรูปแบบต่างๆ โดยมีการแฝงตัวและการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ ซึ่งจะแฝงเข้ามาในลักษณะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การชักชวนให้ลงทุนในโครงการระดับใหญ่ของหน่วยงานภาครัฐ การลงทุนธุรกิจค้าน้ำมัน การลงทุนซื้อกองทุนเกี่ยวกับสินค้าบางชนิด สอง การชักชวนให้เข้าร่วมในธุรกิจขายตรงที่มีการแอบแฝงแชร์ลูกโซ่ โดยอ้างว่าเป็นธุรกิจขายตรงมีผลตอบแทนสูง แต่บริษัทกลับไม่ได้ประกอบธุรกิจให้ถูกต้องตามที่กฎหมาย จะเน้นเพียงการหาคนเข้าเครือข่าย มีค่าใช้จ่ายรายหัวระดมเงินทุนด้วยเงินก้อน โดยอาจมีสินค้าบังหน้า แต่ไม่ได้มีการจัดจำหน่ายจริง สาม การชักชวนให้ผู้บริโภคลงทุนธุรกิจที่ค่อนข้างทันสมัย และมีความซับซ้อน เช่น ธุรกิจเก็งกำไร จากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ธุรกิจเก็งกำไรราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้า ราคาทองคำโดยกลุ่มมิจฉาชีพจะระดมเงินทุนจากสมาชิกเพื่อนำไปลงทุนต่อในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ ซึ่งผู้บริโภคอาจได้รับผลตอบแทนกลับคืนส่วนหนึ่ง แต่ถ้าไม่สามารถระดมเงินทุนดังกล่าวได้ กลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวจะปิดกิจการหลบหนีไป ดังนั้นแชร์ลูกโซ่คือวิธีการหลอกลวงหรือฉ้อโกงผู้บริโภคอีกรูปแบบหนึ่ง โดยใช้วิธีการชักชวนให้นำเงินมาลงทุน โดยสัญญาว่าจะจ่ายผลตอบแทนให้ในอัตราสูง แล้วใช้วิธีการหลอกลวงนำเงินของผู้บริโภคหลบหนีไป สคบ จึงขอแนะนำให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการที่จะเลือกลงทุนด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง ไม่ว่าธุรกิจใดๆที่เสนอผลประโยชน์ตอบแทนที่สูงมากในระยะเวลาอันสั้น โดยเฉพาะการลงทุนที่มีข้อตกลงจะจ่ายค่าตอบแทนในการแนะนำสมาชิกใหม่ด้วย จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่หากผู้บริโภคมีปัญหาสามารถปรึกษาสายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะคะ